บีฟมาสเตอร์ กับแม่วัว บามันนะครับลูกผสม นะครับ ติดเล่นิดนึงนะครับ ชั้นเหรียญเจ้าอุดรนะครับครับ ตอนนี้ลูก ซี วาย ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับน้ำเชื้อกลมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดือนนี้เดือนที่ เดือนที่สี่นะครับ เพิ่งจะเริ่มขยายตัวนะครับเพราะว่า แรงมากนะครับไม่มีหญ้ากินนะครับ เริ่มกินหญ้าได้ก็เริ่มยืดขยายนะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ฝนเริ่มมีฝนนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ ส่วนแม่ก็ยังไม่ผสมนะครับ